สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมกันในเกม Plants versus Zombies สอง แล้วกูจะเว้นไว้ทำไมไว้สัตว์โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปต่อเลย <laughs> เฮ้ยกูว่ากูบ้าแล้วว่ะ โอ้โหตัวอย่างดีเลยโอ้โห แต่ละตัว เด็ดเด็ดทั้งนั้นเลย ให้มีแต่เด็ดเด็ดเลย เอาตัวเด็ดๆของกูมาด้วยกันแล้วกัน เอ่อ เอ่ออืมอืมเอ่อ เอาเอ่อ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า เราเอ่อระเบิดระเบิดปรมาณูไปดีกว่า เอา วางน้องเห็ดน้อยสุดน่ารัก แล้วก็น่ากินด้วย ฮะ มึงเอาจริงดิ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองสังเกตดูด้านบน ไอ้ไม่ไม่ต้องสังเกตหรอกเดี๋ยวผมซูมให้ สี่ ธงสี่อัน บ้าปะนีนี่ โอ้ไม่ ไม่นะ อ่า กูโดนแดก เฮ้ยเสียงเหมือนคนแบบเสียงเหมือนคนร้องโอดโอย โอ้ย โอ้ยมาเออในที่สุดก็ผ่านมาเว็บใหญ่ได้สักที ได้เวลายัดอันติรัวๆ ฮะคิดจะหนีเหรอตูมเลย เอาเอาไปเอาไปเอ้ยได้มาเพิ่มเอายัดอันติต่อเออช็อตช็อตไอตัวชอบแข็งอ่ะ ชอบแข็งใส่คนอื่นตลอดอ่ะ เออเออโดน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  โดนเข้าสมั่งไง ฮะยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกงั้นเหรอเออโอเคโดนช็อตตายสักที แล้วตัวที่เราได้ก็เป็นทางด้านของ เอ่อ ต้นไม้หน้าบึ้ง โอ้โหเสียงมันก็ดังเกิน อ้าว แบบเดสวยระดิครับ ท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมชอบวางตัวอะไร เอ้ยวาง วางหมามุ้ยเทพเจ้าทอเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง วิชา นี่คือพลังแห่งเทพเจ้า โอ้โห โอ้โห แรงเกิน โอ้โห โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห เพื่อนกูโดนแข็งเพียบเลย แต่ก็ไม่เป็นไร อ่า นี่ฉันจะแพ้ไม่ได้ อ่า ฉันจะไม่ฉันจะไม่ยอมแพ้เออช็อตมัน ไอ้ไม่โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรเรายังเรายังเรายังผ่านไปได้ หรอ เรายังจะผ่านไปได้ไหมมาดูกัน ฮะ ไอเมฆเวตไลอ่าฉันเกลียดเกมนี้ อ่าฉันเกลียดเกมนี้สุดๆ เออจัดการจัดการมันเออจัดการพวกมันจัดการพวกมัน โอ้โห จะผ่านไหมเนี่ย ไม่ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมอ้า อ้าเฮ้ยเจ็บคอโว้ย มา ได้เวลา ได้เวลา ผ่านด่านนี้ แล้วขอร้อง ข้านะต้องผ่านให้ได้ เอากระสุนปืนใหญ่ไอ้เกณฑ์เอายี่ไม่ตาย เอาไม่ เออเออเออโอเคโอเคโอเค ยังยังยังไม่ไม่มาก กินถั่วไป กินถั่วเพิ่มโปรตีนไป เออ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เออตายสักที เออจบ จบด่านที่สิบสอง โอ้ เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคโอเค โอเคเพราะว่า ว่าได้นะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาได้เวลา เอ่อมาทุกทรมานต่อ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม ได้เวลา ตายแล้วกู เอ้ยยัดอันติไปเลย ปื้มระเบิดตาย จบ จบอย่างไวเลย โอ้โห รอบนี้มันต้องการให้เราอะไรกันเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะซูมมา อ๋อโอเคโอเค อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็เป็นอย่างนี้ก็ยังดี โอ้โหตอนนี้นี่แทบได้ว่าเรียกได้ว่าโคตรมรสุมเลย ยัดอติต่อเลย มันมรสุมชัดๆเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ย พักออก ไอ้ไม่ทัน โอ้โห อ่า โอเค ตายสักที เย่ เราได้ เอ่ม กล่องสุ่มสุดเกลือมาครอบครองอีกแล้ว อือหือ ตัวที่มันเอามาให้นี่ก็โคตรบางบาง แบบบาง บางมากกว่ากระดาษอีกมั้ง ฝูงซอมบี้โคตรน่ากลัวเลยวะ โอ้มาละ มาละ ด้านติเรามีน้อยได้ไง ชิ โอ้ไม่นะ พักออก เอา อะล่ะมาน้อยแบบนี้ก็สวยเลยดิครับ อ่า โดนไป โดนช็อตไป โอเค จบละ เอ่ม นี่มัน นี่มันแผ่นศิลาจารึก นี่มันแผ่นศิลาจารึกนี่ เอ้ย เหนื่อยโว้ย อะไรวะเนี่ย บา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 เออ บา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  มันพูดอะไรยังไม่รู้เลย โอ้โห มาแล้วกาเก็ตทัวร์ อ่ะเหอะแล้วแต่ละตัวที่มันเอาให้กูยี่นี่ อันนี้ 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 เฮ้ย เหลือแค่รอไป รอว่าเรานั้นจะจะตาย เออตายเมื่อไหร่ มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วเว็บใหญ่ เว็บใหญ่พอประเคน ไอ้บอสมาโอ้โห กูไม่น่าไปท้ามันเลย อือหือมาแบบนี้กูจะสู้ยังไงล่ะนี่นี่ ไอ้ ไม่ตายด้วย อ่าช่วยด้วย มันมีตาย โอเค เอ้า ตายแล้ว <laughs> ผมนี่ยังงงอยู่เลยมันตายตอนไหนวะ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้นั่นเป็นตัวอะไร โอ้โห กูนึกว่าเยติ ละละแล้วมายังไงอีกนี่ไอ้สองไอ้ไอ้ไอ้สามตัวดีนี่มายังไงอีกวะเนี่ย อืม มาแล้วมาแล้วเราจะผ่านด่านนี้กันได้ไหม มาดูกัน โอ้โห อันนี้ไม่ทัน ออกไป ทำไมเสียงเพลงมันเหมือนทำไมเสียงเพลงมันเหมือนอะไรอะเหมือนไทยจังไง เอ่อเอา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 อันนี้ไปกินดีกว่า เอ้ยเอาอันนี้ไปกินต่อ เอาไปกินอีก จบแล้วมั้งอ๋อยัง อ๋อโอเคจบละ งงเลย โทษทีที่คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้เอ่อพูดอะไรมากครับเพราะผมก็ไม่รู้จะหาอะไรมานั่งบรรยายแล้ว เออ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 พูดพูดอะไรพูดพูดเถอะ โอ้โห อืมโอ้โห โอ้โหดีจริงๆเลยนี่ เออได้ดีมัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห กูจะผ่านได้ไหมเนี่ย เอาว่า ตรงอื่นผ่านได้หรือไม่ได้ไม่ไม่สน สนแค่ว่า <laughs> ตรงนี้ต้องผ่านได้ก่อน จบละ เย่ ทำไมเสียงดนตรีมันเหมือนดนตรีไทยจังวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แต่ละตัวดีๆทั้งนั้นเลยดิ เล็งสปีดเลย ละลายน้ำแข็งไอตัวผลิตเงินก่อนเลย เย่ได้ตังค์ อือหือ แต่ละตัวเนี่ยมันดีๆกันจริงๆเลย มาแล้วมาแล้วเว็บใหญ่มาแล้ว โอ้โห จะผ่านได้มินิกู โอ้โห มาได้เวลายัดอันติ สามอันเลย เออ โดน โดน เออ ช็อตตายหมด เออ เมฆเทพเจ้าทอ และตัวที่เราได้มานั่นก็คือ กินปาก เฮ้ย ง่วงนอนจังโว้ย กี่โมงแล้ววะ โอ้โห สี่โมงแล้ว โอเค โอเค ไม่เท่าไหร่ อ่ะ อัพให้มันหน่อยก็แล้วกัน มา ได้เวลา มาเล่นด่านที่ยี่สิบ ด่านที่ยี่สิบ เหนื่อยแน่นอนกู โอ้โห ดูสิ ดูเอ่อสิ่งที่ไอ้ซอมบี้เยตินี่มันทำใส่ สิ โอ้โห มาแล้วมาแล้วเอายัดอันติเลย ยัดอันติพร้อมกับวางอีกวางเพิ่มวางเพิ่ม เออไหนๆก็ด่านที่สิบสักทีโว้ยเออจบ ฮะ อะไรดิ นี่มันอะไรนี่ ดูดิมันคืออะไรวะ อ่า เข็ดคอโว้ย อ๋อ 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 อ๋อแล้วกูจะอ๋อทำไมหลายรอบวะเนี่ย โอเค ไป แล้วเจอกันเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาทำต่อนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เราคนดูที่น่ารักทั้งหลาย จุ๊บจุ๊บเอ้ยไม่ใช่อะไร <laughs> เกย์